สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนคนขับรถกลุ่มนาแปลงใหญ่ สอนเพิ่นขับ สอนเพิ่นเอาแกเอามุม เพิ่นกำลังมาครับ เรามาอยู่กับเสี่ยต้อมนะครับ พี่น้อง เอ็ม ยู สี่เก้า นี่แหละเพิ่นสิมาสอนนำ มาหัดหัดขับรถใหม่ เรียนขวบไปใส่ผู้บัตร เอาเดี๋ยวมาเบิ่งว่า เรา อาชีพเดียวกันครับต้องสอนสอนให้เพิ่นให้มันเป็นก็ดี เราสิได้มีหมู่เวลาเราติดสิได้ลากกันง่ายง่าย อย่าไปหวงวิชาครับไผมาสอนนำผมสิให้ผมสอนให้ผมก็สอน ไผอยากมาขับนำผมผมก็ให้ขับ บ่ต้องหวงวิชาครับ เดี๋ยวมาเราสิมาสอนเพิ่นวิธีการเอามุม เอามุมแก้คันแท เพิ่นเพิ่งขับรถใหม่ครับเพิ่งเอามามื้อแรกนี่ล่ะ ปกติขับเป็นแต่รถเกี่ยวนะมาเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับพี่น้อง มา เรามาดูคนขับใหม่ เฉียงอีก ฮะ
ฮะ
หักซ้ายหักซ้าย หักซ้ายหางมันจึงสิเข้ามุม ถอยมาเลย อีก อีกอีก พี่เด้พี่ มันต้องอยู่ฝั่งพี่เด้แถวนี้
ฮะ
เที่ยวแรกเจ้าต้องปักลงประมาณนี้ เพราะว่ามันสิถอยเอาสามเทื่อแหม
โอ้สาม
นี่ทิศ เจ้าต้องให้ผานนี่ ผานมันเรียบมากับกระแทมาจังสิ ให้ผานมันว่างเวลาเขาว่างมันสิลงนี่พอดีให้มันเรียบมากับกระแทเลย เจ้าถอยเขาให้มันได้ฉากไหมเขาถอยเขามันได้ฉากคือผานผานมันสิตรงตรงมาไล่นี่ไหม
ถอยไม่บ่
ถอยไหมถอยไหม เอาจนมันเป็นผลละมือนี่ บ่ลงแปลงจริงบ่ฮู้ครับ ต้องลงแปลงจริง มาเลย อีกอีก อีก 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 อีกพอว่าง เออนั่นล่ะ มันผานมันสิ ผานมันสิขนาบไปกับนี่พอดี ไปเลย
ไอ้ไอ้จะจะมาเป็นไก่บ่
ประมาณจะ หอดซ้ำหนารถ ผานกำลังลงดินมือแรกได้ครับพี่น้อง อ๋อถอยมา เที่ยวแรกเขาก็ต้องให้ผานมา ขนานกับคันแท้ให้ได้เพราะว่าเที่ยวที่สองนี่คือรถมันต้องเหยียบร่อง เออเหยียบร่องมาเลย เหยียบน้ำร่องมาเลยมันสิขนานพอดีกัน ไปอีก อ๋อว่าง เจ้าแลนเกียร์ไหน
ฮะ
เจ้าใส่เกียร์ไหน
ใส่เกียร์สองใส่เกียร์ไหน
ใส่โลซี่ก็พอแล้ว
ใส่รถที่ตัวไหน
เออตัวนี้ใส่เกียร์ซี่
พ่ออยู่ใส่เกียร์สองอยู่ไหน
ใส่เกียร์ซี่เลย ตัวนี้โลใส่โล
ใส่สโล
นั่นแหละ
โอ้ยเกียร์เต้าหนูบ่
เออ
ว่าไอ้ไอ้เนาะเขาเอาไปไหนแล้วเนาะ แกเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขา เดี๋ยวแป๊บนึงครับปรับหางก่อน เป็นคู่ แป๊บวางลงกันวางลงกัน วางลง ปรับหางแป๊บนึงเถอะ เลี้ยนเขาห้องห้องนี้ไหม ให้ล้อมันอยู่ห้องได้ไหมทีแรกมันมันมันสิพอดีเลยเพราะว่าถ้าเที่ยวแรกเขาอันนี้เขาได้เที่ยวที่สองล้อให้มันอยู่ในห้องเลย ห้องร่องไทยนี่ มันมันสิพอดีมันก็สิขนานกันไปเลย แต่ยังถือว่า บ่ทัน ได้ครับพี่น้อง บอกแกบ่ทันเนียนแต่แต่ค่อยสอนกันไปครับ ฝึกไป อีก อ๋อว่าง ครับผมขึ้นไป เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมถอยเอากันแท้แกกันแท้เป็นกัน ฝากในช่อง YouTube ต้อมรถไถซิ่งนครด่านครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย หัดขับรถใหม่กับซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
ด่า